เปิดอาชีพใหม่หลังสาวถูกรางวัลลาออกจากงาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไวรัลที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก ซึ่งผู้ใช้ TikTok ชื่ออิงใจยี่สิบเจ็ด หรือคุณอิงอายสาวพนักงานในหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งใน จังหวัด อุดรธานีโพสต์คลิปสุดไวรัลที่คนดูไปแล้วเกือบ สอง ล้านครั้งหลังเจ้าตัวเดินไปขอลาออกจากงานพร้อมกับถือลอตเตอรี่ปึกใหญ่ไปด้วยในมือโดยเจ้าตัวบอกว่าขอลาออกเพราะว่าถูกหวยมาเยอะ โดยเธอเดินไปที่โต๊ะหัวหน้างานแล้วบอกว่าหัวหน้าคะหนูถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนูขอลาออกค่ะจากนั้นก็โชว์ปึกลอตเตอรี่ให้หัวหน้าดูแล้วบอกว่าซื้อมาหลายใบอยู่ค่ะซึ่งเธอนั้นได้ให้เหตุผลว่าถูกลอตเตอรี่หลายใบอยากออกไปใช้ชีวิตใช้เงินท่องเที่ยวและพักผ่อนก่อนจะถ่ายบรรยากาศของเพื่อนร่วมงานที่มีสีหน้าเศร้าเสียใจ ล่าสุดนสอริสาเล่าต่อว่าตนจึงมีความคิดว่าจะลาออกโดยพูดเล่นกับหัวหน้าตลอดว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะลาออกแม้จะถูกแค่หนึ่งแสนก็จะลาออกจึงเป็นที่มาของคลิปซึ่งลอตเตอรี่ในคลิปตนซื้อมาหลายงวดรวมกันประมาณสองปีหนึ่งร้อยกว่าใบพอตนโพสต์คลิป TikTok ออกไปแล้วมีคนดูเยอะหัวหน้าตนก็บอกว่าเหมือนกับส่งให้น้องไปได้ดีซึ่งหัวหน้าไม่เคยห้ามว่าไม่ให้ลาออก แต่หัวหน้าบอกว่าถ้าน้องมีทางที่ดีกว่าก็ให้ไปไม่เหนี่ยวรั้งเอาไว้ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปมีคอมเมนต์ทั้งติและชมก็รับพิจารณาเงินที่ถูกหวยไม่ได้นำไปใช้จ่ายเล่นแต่จะเอาไปต่อยอดธุรกิจจะจะมารับรีวิวสินค้าในวันเสาร์และอาทิตย์แฟนจึงลาออกจากงานมาดูแลร้านเบอร์เกอร์ก่อนมีรายได้ หกถึงเจ็ด หมื่นบาทและยังมีงานรีวิวสินค้าและขายของออนไลน์รายได้รวมเดือนละประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาท ขอบคุณภาพและเนื้อหาบางส่วนจากวัน สามสิบเอ็ด